คุกกี้ของภูโตครับ
โอเค ว้าว homemade
กำลังจะทานเลยอ่ะโว้ยที่ เปิดได้
โอเค
ขอดูหน่อย ว้าว ลิตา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 
10 นาทีผ่านไป
Maybe you can help me. Sorry. ภูโตจะกินคุกกี้แล้วทำคุกกี้เสร็จแล้ว
ว้าว น่ากินจัง
กินแล้วนะ อืม ยำยำยำ
กรอบไหมครับ มันเป็นรสช็อกโกแลตหรือไง
ช็อกโกแลตยังไงก็ไม่รู้
<laughs> โอเค ขอบคุณครับ มา เดี๋ยว อันนี้ลองดู
อืม
ดูกรอบ เดี๋ยวลองชิม อร่อยยัง
หกหน่อยนึง
เดี๋ยวค่อยเก็บ
โอเค ให้เราเก็บตรงนี้ไหม
เดี๋ยวมีส่อง นี่ดูข้างในหน่อย
อืม
กรอบกรอบใช้ ก็คล้ายๆบราวนี่กรอบนะภูโตมีว่า เพราะเราใช้แป้งบราวนี่
อยากลองชิมเค้กบ้าง
ได้ อ่ะ เค้กของเรา นี่หน้าตา ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่า ก็ดูน่ากินดีนะ
นุ่มหน่อยนึง
เดี๋ยวเอาช้อนให้
เหนียวด้วย เหนียวด้วย
อ่า
แข็งมาก
บราวนี่เค้กไหนดูสิ
เออ
ไม่ มันไม่ได้แข็ง มันแค่ ภูโตจับให้หน่อย
ยัมมี่
มันไม่ได้แข็งนะ มันเหมือนเนื้อบราวนี่เลย ลองชิมสิ
อืม
อ่ะ อ้ามเลย
อืม อืม
อร่อยจนต้องร้องเพลง โอเค อ่ะ คืนนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรา
เดี๋ยว กินอีก
มา กินกันต่อเป็นอาหารเช้าแล้วกันเนาะ โอ้โห เละไปหมดละ อาหารเช้าเธอ อ่ะ บ๊ายบาย
คุกกี้และเค้กของภูโตครับ บ๊ายบาย
<laughs>